ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เจ้านางมาถึงนะคะ ร้านลักแซ่บ เมนูแซ่บสไตล์อีสานนะคะ อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ทางขึ้นเขาพนมรุ้งนะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะนิดเดียวขวามือก็คือทางขึ้นไปเขาพนมรุ้งนะคะ เดี๋ยวยังไงเจ้านางจะพาเข้าไปด้านในนะคะช่วงนี้กำลังหิวพอดีวันนี้จะทานอาหารอีสานกันหน่อยนะคะ สิพากินของแซ่บๆนะคะเพราะว่า เป็นบ้านเกิดเจ้าของบ่ได้มาตั้งหลายปีนะคะประมาณ3 ปีแล้วเจ้านางบ่ได้มาขออนุญาตเว้าภาษาบ้านเจ้าของจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ด้านในก็ สะอาดหูสะอาดตามากเลยเนาะค่ะ เพิ่นติดป้ายไว้ว่าหยุด2 วัน 20 21 นะคะพฤษภา2566ก็แสดงว่าเพิ่นจะหยุดไปงานประจำปีบ้านเจ้าของเนาะค่ะเนาะบ้านถาวรค่ะเพิ่นมีงานบุญบั้งไฟ20 21นี่เนาะค่ะเนาะ เจ้านางเองก็มาเลือกตั้งแล้วก็อยู่ยาวจนฮอดบุญบั้งไฟเลยนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเจ้านางจะพาเข้าไปด้านในนะคะขอบ ไปค่ะเดี๋ยวเจ้านางพาไปดูด้านในกันเลยนะคะ สวยงามสะอาดสะอ้านค่ะ เพื่อนๆค่ะ คุณผู้ชม สะอาดตามากค่ะ เขาใช้โทนสีขาวหมดเลย ขออนุญาตนะคะนี่เป็นห้องน้ำใช่ไหม ขออนุญาตโอ้โหดูห้องน้ำสิคะคุณผู้ชมค่ะดูค่ะดู โอ้ยสวยงามแบบสะอาดตามากค่ะ ดูค่ะห้องน้ำเขาค่ะ อุ้ยยอมรับเลยค่ะร้านนี้ก็สะอาดจริงๆค่ะเพื่อนๆต้องมานะคะต้องมาแล้วอาหารอร่อยมากค่ะเมื่อกี้เจ้านางแอบไปชิมอาหารไปแล้ว 4-5 อย่างนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆอุ้ยขอส่องกระจกหน่อยรู้สึก ตัวเองมีความสวยขึ้นมาเลย <laughs> ขอมีรูปตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก